นั่งเนี่ยก็นั่งเก้าอี้นะอ่ะ
มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง
เครื่องเครื่อง
ภันเตวิสุงวิสุง
ดูตาลปะในห้องอยู่ป่ะ
รักขะณัตถายะ
ตาลปะในห้องอยู่ป่ะ โน้นห้องโน้น
ติสะระเณนะสะหะ
ห้องโน้น
ปัญจะสีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ
ไม่ต้องออกกันนะ
ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทานสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ธัมมัฏฐปนานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ธัมมัฏฐปนานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายหนังสือธรรมะพร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับหนังสือธรรมะพร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
ครับ
ุ
ปวดเมื่อยแข้งขาแนะนำเอาจริงครับซื้อส่งโอสถเครื่องดื่มห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยและขนมจีนพสทครับซึ่งสาเหตุไม่ใช่โรคเสีย
โยมเท ไอ้เดี๋ยวโยมตั้งใจกดน้ำน้ำ
คิดถึงขนมจีนต้องขนมจีนพสทติดตามชมยกสามต่อไปครับ
ที่กดน้ำ ที่กดน้ำเอาน้ำในโอ่งนะโยม
ก็ครับยกที่สาม
น้ำในโอ่งเอาน้ำในโอ่งใส่
คู่แรก ก้าวว่าไง สามแต่ก็
อาตมาเป็นพระสมถะโยม
อย่างร่องรอย
ครับไม่ค่อยได้สนใจเลย
ฝ่ายแดงหนองมนหรือว่าโมโต
คือเป็นพระสมถะไม่ได้สนใจเรื่องเอกลาภอะไรการอะไรมากมายอะไรไม่ค่อยได้สนใจ
ย่าห้านาทีเจอกับ ไทยที่ซ้อมอยู่หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ
แต่ที่เนี่ยอาตมามีครบ
เป็น
มีหลวงพ่อไร่ขิง
ดาวกับดาวรุ่ง
มีพระธาตุ
กับคุณเพชรยินดีที่เสียดาวครับ
พระธาตุก็โยมก็มาถวายครับ
มาออกสู้ ให้แฟนคุณเจ้าเปิด
เมื่อตอนเข้าพรรษาโยมมาถวายพระธาตุ
อย่างต่อเนื่อง แข้งขวา
อาตมาไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่า
ขวาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนมากก็จะอยู่อย่างเงี้ย
จับเสียลูกพี่กระดูกการผ่านมวยดีหรือเปล่าวงในที่ที่
โยมตั้งใจกรวดน้ำ ยะถาวะริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปรณโสยะถามณิโช เตระโสยะถาสัพพิติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาเสรสนิจังมุทาปจายโน ยัตตารโอธรรมาวะอันติอายุโนสุขัง ภารังอายุโทภระโททีโรวันนโทปฏิภาณโท สุขสัทธาตาเมธาวีสุขังโสติกัจเต อายุนันตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยัตถายัตถุปบัจติติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพเทวตาสัพพธัมมานนุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต อย่าเขาตาแตก